ถ่อมตัวได้แต่ไม่ลดค่าตัวเองเพื่อใคร เราทุกคนเติบโตมาในโลกที่สอนให้เรารู้จักการถ่อมตัวรู้จักไม่โอ้อวด ไม่ยกตนข่มท่าน เพราะการถ่อมตัวคือมารยาทคือวัฒนธรรม คือคุณสมบัติที่คนดีควรมีและมันก็เป็นสิ่งที่งดงาม เป็นคุณธรรม ที่ควรปลูกฝังให้หยั่งรากในหัวใจเราอย่างลึกซึ้งแต่บางครั้งก็มีเส้นบางๆที่เรามองไม่เห็น เส้นที่แบ่งระหว่าง ความถ่อมตัว กับการลดค่าตัวเองลงเพียงเพื่อให้คนอื่นสบายใจ และเส้นนั้นเองที่เราไม่ควรข้ามไป การถ่อมตัวไม่เคยแปลว่า เราต้องทำตัวด้อยค่าไม่เคยแปลว่า เราต้องกลบความสามารถของตัวเอง เพื่อให้คนอื่น ไม่อิจฉาเราไม่รู้สึกด้อยกว่าเราไม่เคยแปลว่า เราต้องก้มต่ำลงทุกครั้งที่เราเดินผ่านใครสักคนแล้ว ปล่อยให้เขาก้าวเหยียบหัวใจเราเพื่อให้เขารู้สึกเหนือกว่า เราเกิดมาไม่ได้เพื่อทำให้ใครพอใจทุกคน เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนรู้สึกดี โดยที่เราต้องรู้สึกแย่กับตัวเอง คนถ่อมตัวรู้คุณค่าตัวเอง คนลดค่าตัวเองยอมให้คนอื่นมากำหนดคุณค่าที่เขาควรมี และมันต่างกันมาก ความถ่อมตัวคือการยอมรับว่า เราไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในโลกแต่เรายังมีคุณค่าที่ไม่ต้องอธิบาย ให้ใครฟังความถ่อมตัวคือการยืนนออย่างสงบ ในความสำเร็จของตน โดยไม่จำเป็นต้องตะโกน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่จำเป็นต้องหลบสายตาใครไม่ต้องก้มหน้าลดตนเอง เพื่อให้ใครบางคนยอมรับเราในโลกที่ผู้คนวิ่งไล่หาการยอมรับจากภายนอกมีไม่กี่คนที่กล้ายืนหยัดอยู่กับคุณค่าภายในของตนเองอย่างมั่นคง โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเอง ให้ตรงกับความคาดหวังของใครทั้งนั้น เคยไหมที่คุณพยายามลดตัวลงไม่ใช่เพราะอยากถ่อมตัวจริงๆ แต่เพราะคุณกลัวว่าเขาจะมองว่าคุณโอ้อวดกลัวว่าเขาจะไม่ชอบคุณกลัวว่าคุณจะโดดเด่นเกินไปจนทำให้ใครบางคนรู้สึกไม่สบายใจ คุณเก็บคำชมไว้ในใจเวลามีคนยกย่องคุณคุณตอบกลับว่า ไม่หรอกฉันก็แค่คนธรรมดา ทั้งที่ในความจริง คุณรู้ว่าคุณพยายามมากแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้ คุณปฏิเสธความสามารถของตัวเอง ทั้งที่คุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเกินกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจ คุณแซงว่าคุณไม่เก่งแซงว่าคุณไม่เป็นไร ทั้งที่คุณก็มีสิทธิ์ภูมิใจกับตัวเองได้เต็มที่ และทั้งหมดนั้นคุณทำไปเพื่ออะไร เพียงเพื่อให้ใครบางคนรู้สึกสบายใจกับตัวเขาเอง ทั้งที่เขาไม่เคยสนใจเลยว่าคุณรู้สึกอย่างไร การถ่อมตัวแบบผิดๆนั้นไม่ต่างอะไรกับการทำร้ายตัวเองทางอ้อมมันคือการทำให้ตัวคุณเล็กลงในโลกนี้ เพื่อให้คนอื่นดูใหญ่ขึ้น ทั้งที่คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย คุณไม่ต้องย่อตัวเองเพื่อให้ใครบางคนมองคุณเป็นคนดี คุณไม่ต้องปิดแสงของตัวเองเพื่อให้ใครบางคนไม่รู้สึกอับแสง คุณไม่ต้องพับปีกของคุณเพื่อให้คนอื่นไม่รู้สึกว่าเขาบินไม่ได้ จงจำไว้ว่าความสามารถของคุณไม่เคยเป็นภัยต่อใครนอกจากคนที่อ่อนแอในใจ และหวาดกลัวว่าแสงของคุณจะส่องไปทับเงาของเขา แล้วคนแบบนั้นคุณต้องลดตัวเองเพื่อเขาจริงหรือ ความถ่อมตัวไม่ได้หมายความว่าคุณต้องยอมถูกละเมิดขอบเขต ไม่ได้แปลว่าคุณต้องเงียบเมื่อถูกเอาเปรียบไม่ได้หมายความว่าคุณต้องยอมให้คนอื่นตีค่าคุณต่ำกว่าเพดานความสามารถที่คุณมี จงถ่อมตัวแต่จงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น คุณสามารถยิ้มอย่างอ่อนโยนแต่เดินอย่างมั่นใจ คุณสามารถนั่งฟังคำวิจารณ์แต่ไม่ต้องกลืนคำดูถูก คุณสามารถยอมรับความผิดพลาดโดยไม่รู้สึกด้อยค่า และคุณสามารถพูดว่าฉันเก่งได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะความเชื่อมั่นในตัวเองไม่เคยทำให้ใครต่ำต้อย มีแต่คนที่ไม่มีสิ่งนั้นต่างหาก ที่มองว่าความมั่นใจคือความยโส โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่พูดว่าอย่าหลงตัวเอง ทั้งที่เขาเองก็ไม่เคยรู้เลยว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง คุณต่อสู้กับอะไรบ้างคุณล้มมาแล้วกี่ครั้งคุณลุกขึ้นอีกกี่หน เขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นเขาไม่เคยเข้าใจ แต่เขากลับมีสิทธิ์พูดว่าคุณควรถ่อมตัวลงอีก เพราะเขากลัวว่าคุณจะสูงขึ้นกว่าที่เขาเอื้อมถึง แล้วคุณจะลดค่าตัวเองเพื่อเขาทำไม คนที่เห็นค่าคุณไม่เคยกลัวแสงของคุณ แต่คนที่ไม่เห็นค่าคุณไม่ว่าแสงคุณจะอ่อนแค่ไหน เขาก็จะมองว่าคุณจ้ากว่าที่ควรเสมอ ดังนั้นอย่าใช้ชีวิตด้วยการพยายามทำให้ตัวเองเล็กลง จงใช้ชีวิตอย่างเต็มความสามารถเต็มศักยภาพ และจงถ่อมตัวด้วยความเข้าใจในคุณค่าตัวเอง ไม่ใช่ถ่อมตัวเพราะกลัวว่าโลกจะไม่ยอมรับความสว่างในตัวคุณ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความสว่างที่คุณมีไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ใครรู้สึกแย่ แต่มันมีไว้เพื่อทำให้คนที่หลงทางได้เห็นทางของเขาเอง และถ้าเขามองแสงของคุณเป็นภัย ก็เพราะเขายังไม่พร้อมจะเจอความจริงของตัวเขาเอง นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณเลย คุณแค่เป็นคุณในแบบที่ดีที่สุด คุณแค่ยืนอยู่ตรงจุดที่คุณควรอยู่ คุณแค่ภูมิใจในเส้นทางที่คุณเลือกเดิน และถ้าใครบางคนทนไม่ได้กับแสงของคุณ ปล่อยให้เขาเดินออกไปเงียบๆ โดยที่คุณไม่ต้องลดแสงตัวเองลงเพื่อใคร ถ่อมตัวได้แต่ไม่ต้องลดค่าตัวเองเพื่อใคร เพราะคุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ที่เสียงของคนอื่น แต่มันอยู่ที่หัวใจของคุณเองว่าคุณเชื่อในตัวคุณแค่ไหน และเมื่อคุณเชื่ออย่างแท้จริง คุณจะไม่ต้องเอ่ยอะไรเลย โลกจะได้ยินโดยที่คุณไม่ต้องพูดสักคำ เมื่อคุณเริ่มเดินอย่างมั่นใจ โดยไม่จำเป็นต้องโอ้อวด เมื่อคุณเริ่มเงียบแต่หนักแน่น ในทุกย่างก้าว คุณจะสังเกตเห็นว่าบางคนเริ่มถอยห่างจากคุณไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนไปเป็นคนไม่ดีไม่ใช่เพราะคุณหยิ่งยโสแต่เพราะพวกเขาทนไม่ได้กับการที่คุณไม่ยอมก้มหัวให้เขาอีกต่อไป คนบางคนไม่ได้ชื่นชอบในความถ่อมตัวของคุณแต่เขาชื่นชอบเวลาคุณยอมเขา เขาไม่ได้ประทับใจในความอ่อนน้อมของคุณแต่เขาชอบที่คุณไม่ขัดแย้ง เขาไม่ได้เคารพความสงบของคุณแต่เขาสบายใจที่คุณไม่ยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อ และเมื่อวันหนึ่งคุณเริ่มเปล่งเสียงของตัวเอง แม้เสียงนั้นจะเรียบเย็น สุภาพ พวกเขาก็จะบอกว่าคุณเปลี่ยนไป ทั้งที่ความจริงคือคุณเพียงแค่เลิกลดค่าตัวเองเพื่อพวกเขาเท่านั้น อย่ากลัวการที่ใครบางคนเลิกชอบคุณ อย่ากลัวการที่ใครบางคนบอกว่าคุณไม่เหมือนเดิม เพราะบางครั้งเดิมที่เขาชอบ อาจเป็นคุณในวันที่อ่อนแอไร้เสียงและพร้อมจะยอมทุกอย่าง เพียงเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่ยุติธรรมเอาไว้ คุณค่าของคุณไม่ได้วัดจากความพอใจของคนอื่น คุณค่าแท้จริงของคุณวัดจากความกล้าที่จะยืนหยัดในตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจ ความมั่นใจไม่ใช่ความหยิ่ง การรู้จักตัวเองไม่ใช่ความเย่อหยิ่ง การกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่เป็นธรรมไม่ใช่ความดื้อรั้น และการเลือกเดินออกมาไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือความแข็งแกร่งภายในที่เติบโตขึ้น มันคือความเข้าใจตัวเองที่ค่อยๆฉายแสง มันคือการเรียนรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเล็กลง เพื่อให้ใครบางคนรู้สึกใหญ่ขึ้น คุณรู้ไหมว่าคนที่มั่นใจอย่างแท้จริง มักไม่จำเป็นต้องกดใครให้ต่ำลง เขารู้ว่าความมั่นใจไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการยืนอยู่กับตัวเองได้โดยไม่ต้องอธิบาย ในทางกลับกันคนที่ไม่มีความมั่นใจ จะรู้สึกว่าแสงของคุณเป็นภัยคุกคาม พวกเขาจะเรียกร้องให้คุณลดแสง ไม่ใช่เพราะคุณผิดแต่เพราะพวกเขายังไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริงในตัวเอง และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะหยุดพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร คุณจะหยุดอธิบาย หยุดขอโทษ หยุดลดตัว และหยุดวิ่งตามเสียงปรบมือ คุณจะเริ่มใช้ชีวิตด้วยการฟังเสียงหัวใจของตัวเอง คุณจะเริ่มพูดกับตัวเองด้วยความเมตตา คุณจะเริ่มยอมรับว่าคุณมีคุณค่าไม่ว่าใครจะมองเห็นหรือไม่ก็ตาม ถ่อมตัวได้แต่ไม่ยอมให้ใครมาทำให้เรารู้สึกไร้ค่า เพราะคนที่ถ่อมตัวจริงๆนั้น เขาจะถ่อมต่อความรู้แต่ไม่ถ่อมต่อความฝัน เขาจะถ่อมต่อความสำเร็จของตัวเองแต่ไม่เคยหยุดพัฒนา เขาจะอ่อนน้อมต่อความดีของผู้อื่น แต่ไม่เคยย่อตัวเองให้ต่ำกว่าศักดิ์ศรี เขาจะยอมรับคำแนะนำแต่ไม่ยอมจำนนต่อคำดูถูก เขาจะเงียบในบางเวลาแต่เขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความจริงของตัวเอง และเขาจะเดินผ่านคำวิจารณ์ด้วยใจที่สงบ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่เสียงจากรอบข้าง แต่คือความมั่นคงภายในที่ไม่มีใครแย่งไปได้ คนที่มั่นคงในตัวเองไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู เพราะการมีอยู่ของเขาก็เป็นคำตอบอยู่แล้ว และคุณเองก็เช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ ไม่ต้องยอมลดแสง ไม่ต้องหลบสายตาใคร ไม่ต้องแสร้งว่าไม่เก่ง ไม่ต้องปฏิเสธศักยภาพของตัวเอง คุณสามารถเป็นคนที่ถ่อมตัวอ่อนน้อม อ่อนโยน แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็สามารถเป็นคนที่มั่นคงเด็ดขาดและกล้าเดินออกจากพื้นที่ที่ไม่ให้เกียรติคุณ นี่ไม่ใช่ความหยิ่ง นี่คือการรู้จักเคารพตัวเอง เพราะการเคารพตัวเอง คือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีทั้งหมด เมื่อคุณเริ่มเคารพตัวเอง คุณจะไม่ยอมให้ใครละเมิดขอบเขตของคุณ คุณจะไม่ยอมถูกล้อเล่นกับความฝัน คุณจะไม่ยอมถูกดูถูกด้วยคำว่าล้อเล่น คุณจะไม่ยอมให้ใครมาชี้นิ้วสั่งให้คุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพียงเพื่อให้เขารู้สึกเหนือกว่า คุณจะไม่ยอมให้ใครมาตั้งราคาคุณ เพียงเพราะเขาไม่สามารถตีค่าคุณได้ และคุณจะไม่ลดตัวเองลง แม้คนทั้งโลกจะบอกว่าคุณควรทำ เพราะคุณรู้ว่าคนที่มีคุณค่าจริงๆ เขาไม่เคยต้องเอ่ยอะไรให้เสียงดัง แต่ทุกการกระทำของเขาคือพลังที่เงียบงันแต่หนักแน่น คือการเดินผ่านความวุ่นวายของโลก ด้วยใจที่มั่นคงพอจะไม่หวั่นไหวต่อเสียงใดๆ โลกนี้มีคนมากมายที่อยากให้คุณอยู่ในที่ของคุณ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่พูดออกมาตรงๆก็คือ ที่ของคุณที่เขาหมายถึงคือที่ที่คุณไม่สูงกว่าพวกเขา คือจุดที่คุณต้องก้มหัวยิ้มอ่อนไม่แสดงความมั่นใจเกินไป ไม่ฉายแสงเกินหน้า ไม่กล้าพูดในสิ่งที่ตรงกับหัวใจตัวเอง เขาอาจบอกว่าคุณควรถ่อมตัว แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้ต้องการให้คุณถ่อมตัว เขาแค่ไม่ต้องการให้คุณยืนเท่ากับเขาหรือสูงกว่าเขา และเมื่อคุณเริ่มเปล่งเสียง เริ่มยืดตัวเริ่มเดินอย่างมั่นใจ เขาก็จะพูดว่าเปลี่ยนไปแล้วนะ ใช่คุณเปลี่ยน คุณไม่ได้อยู่ในเงาของใครอีกต่อไป บางคนจะไม่ยอมรับการเติบโตของคุณ เพราะมันสะท้อนถึงการที่เขายังย่ำอยู่ที่เดิม เมื่อคุณเริ่มไม่ยอมให้เขาควบคุม เขาจะเรียกคุณว่าหัวแข็ง เมื่อคุณเริ่มตั้งขอบเขตให้ชัดเจน เขาจะเรียกคุณว่าหยิ่ง เมื่อคุณเริ่มเงียบกับเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องเถียง เขาจะบอกว่าคุณไม่เห็นหัว แต่คุณรู้ในใจดีว่า สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องของคุณ มันคือความไม่มั่นคงของเขาเอง จงอย่าให้คำเหล่านั้นมาหยุดคุณ อย่าให้คำตัดสินที่ออกจากปากคนที่ไม่เคยเข้าใจหัวใจคุณ มากำหนดเส้นทางชีวิตที่คุณกำลังเดินอยู่ เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ คุณเกิดมาเพื่อเติบโตในหนทางที่เป็นของคุณเอง ในแบบที่คุณภาคภูมิใจ ในแบบที่คุณสามารถมองกระจกแล้วยิ้มได้โดยไม่ต้องเสแสร้ง เมื่อคุณเริ่มเข้าใจคุณค่าของตัวเอง คุณจะไม่ลดราคาเพื่อใคร คุณจะไม่ลดน้ำเสียงเพื่อเอาใจคนที่ไม่เคยตั้งใจฟัง คุณจะไม่ลดมาตรฐานชีวิตของคุณ เพียงเพื่อให้เข้ากับใครบางคนที่ไม่เคยคิดจะยกระดับตัวเอง คุณถ่อมตัวได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องย่อตัว คุณอ่อนน้อมได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องไร้จุดยืน คุณให้เกียรติผู้อื่นได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องยอมให้ใครมาทำลายศักดิ์ศรีของคุณ และคุณเงียบได้ แต่ไม่ใช่เพราะคุณกลัว แต่เพราะคุณมั่นใจมากพอที่จะไม่ต้องเอาชนะด้วยเสียง โลกนี้ชื่นชมคนที่อ่อนน้อม แต่ก็พร้อมเหยียบคนที่อ่อนแอ เพราะฉะนั้น จงอ่อนน้อมอย่างมีพลัง จงนิ่งเงียบอย่างมีความมั่นใจ และจงถ่อมตัวอย่างคนที่รู้ว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน อย่าให้ใครมากำหนดคุณค่าชีวิตคุณ ด้วยสายตาที่เขามองคุณจากระยะห่างของความอคติ อย่าให้ใครที่ไม่เคยรู้จักเส้นทางของคุณมาตัดสินว่าคุณควรเดินยังไง อย่าให้คำพูดจากคนที่ไม่เคยรู้จักความฝันของคุณมาทำให้คุณสงสัยตัวเอง เพราะความฝันของคุณไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้ใครเข้าใจ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณกล้าลงมือทำ การถ่อมตัวที่แท้จริงไม่ใช่การลดศักดิ์ศรีตัวเอง แต่คือการรู้ว่าความยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยเสียงดัง คือการรู้ว่าเราไม่ต้องประกาศทุกความสำเร็จ คือการรู้ว่าคนที่เติบโตจริงจะไม่เอาเวลาไปอวด แต่เอาเวลาไปทำต่อไปแบบเงียบๆแต่แน่วแน่ และเมื่อคุณมีวันที่แสงสว่างในตัวเองเริ่มชัดเจน เสียงปรบมือจะมาเองโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ คำชื่นชมจะมาโดยไม่ต้องเรียกร้อง และคนที่แท้จริงจะอยู่ข้างคุณ ไม่ใช่เพราะคุณทำให้เขาพอใจ แต่เพราะคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างมั่นคง และนั่นแหละคือชีวิตที่คุณไม่ต้องลดค่าตัวเองเพื่อใคร อย่าลืมว่าคนที่เห็นคุณค่าของคุณจริงๆ เขาไม่ต้องให้คุณลดตัวลงมาเพื่อที่จะอยู่ในสายตาเขา แต่เขาจะยืนเคียงข้างคุณและมองคุณอย่างเท่าเทียม เขาไม่ต้องการให้คุณเล็กลง เขาไม่กลัวว่าความสว่างของคุณจะกลบแสงของเขา แต่เขาจะดีใจที่ได้อยู่ใกล้คนที่กล้าเปล่งแสง ในทางกลับกันคนที่ไม่มั่นคงในตัวเอง จะรู้สึกถูกคุกคามทุกครั้งที่คุณเติบโต เขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยทุกครั้งที่คุณเริ่มรู้คุณค่าของตัวเอง และเขาจะพยายามตัดปีกคุณด้วยคำพูดที่ดูเหมือนเป็นห่วง แต่แท้จริงแล้วมันคือการกล่อมให้คุณกลับไปอยู่ในที่เดิม ที่ที่คุณไม่กล้า ที่ที่คุณต้องฟังเขา ที่ที่คุณต้องน้อยกว่าเขา เพราะคนแบบนี้เขาไม่ได้อยากเห็นคุณบิน เขาแค่อยากเห็นคุณเดินต่อแต่อยู่กับที่ เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกเหนือกว่า รู้สึกดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องขยับตัวเองขึ้นมาเลย แล้วคุณจะยอมใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อเอาใจคนที่กลัวคุณเก่งขึ้นกว่าเขาไปทำไม คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะถ่อมตัว แต่คุณไม่มีหน้าที่ต้องทำให้ตัวเองดูด้อย คุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะสุภาพ แต่คุณไม่มีภาระที่ต้องลดความสามารถของตัวเองลง คุณไม่จำเป็นต้องบอกตัวเองว่า ฉันก็แค่คนธรรมดา เพื่อให้คนอื่นรู้สึกไม่อึดอัด คุณไม่จำเป็นต้องซ่อนความฝันความกล้าความทะเยอทะยาน เพียงเพื่อให้ใครบางคนยังคงรู้สึกว่าเขาอยู่เหนือคุณ ชีวิตคุณคือของคุณ ความสำเร็จของคุณไม่ใช่สิ่งที่ต้องขอโทษใคร และความมั่นใจของคุณไม่ใช่ความหยิ่ง มันคือการรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพ มันคือการหยุดยอมรับคำดูแคลน และมันคือการไม่ยอมให้คำพูดใครมากำหนดคุณค่าในใจคุณ เพราะคุณค่าที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่ในคำพูดของคนอื่น แต่มันอยู่ในหัวใจที่เรากล้าเชื่อว่าเรามีค่า แม้ในวันที่ไม่มีใครมามองเห็น และถ้ามีวันที่คุณล้มจำไว้ การล้มไม่ได้ทำให้คุณหมดค่า การผิดพลาดไม่ได้ทำให้คุณต้องกลับไปย่อตัวเพื่อใคร คุณถ่อมตัว ใช่ แต่คุณไม่ต้องขอโทษโลกนี้ ที่คุณกล้าฝัน ที่คุณกล้าทำ ที่คุณกล้าแตกต่าง คนที่ยืนได้อย่างมั่นคง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยถูกตำหนิ แต่คือคนที่ไม่ปล่อยให้เสียงตำหนินั้น กลายเป็นกรงขังศักยภาพในใจเขา คุณจะไม่สามารถไปไกลได้ ถ้าคุณต้องลดความเร็ว เพียงเพราะคนข้างหลังตะโกนว่า อย่าเร็วจัง คุณจะไม่สามารถปีนสูงได้ ถ้าคุณต้องหยุดทุกครั้งที่คนอื่นพูดว่า อย่าทำตัวเด่น และคุณจะไม่มีวันพบศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ถ้าคุณยังกลัวว่าการเป็นตัวของตัวเองจะทำให้ใครไม่พอใจ จงจำไว้เสมอว่า คนที่ไม่พอใจในแสงของคุณ ไม่ใช่เพราะแสงนั้นผิด แต่เพราะเขายังไม่พร้อมจะเจอแสงในตัวเอง ดังนั้นอย่าดับแสงของตัวเองเพื่อใคร ถ่อมตัวได้แต่อย่าลดค่าตัวเอง อ่อนน้อมได้แต่ต้องรู้จุดยืน เงียบได้แต่ไม่ใช่เพราะกลัว และรักตัวเองได้โดยไม่ต้องขอโทษใคร เพราะสุดท้าย ไม่มีใครสามารถใช้ชีวิตแทนคุณได้ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคุณ ว่าเส้นทางที่คุณเดินมันมีค่าขนาดไหน เราถูกสอนให้ถ่อมตัวมาตั้งแต่เด็ก เราถูกปลูกฝังให้ไม่โอ้อวด ให้พูดให้น้อย ให้วางตัวให้เรียบร้อย ให้เก็บความสามารถไว้อย่าแสดงมากเกิน จนบางครั้งมันกลายเป็นกับดัก ที่ทำให้เรากลัวแม้แต่จะยอมรับว่า เราก็มีดีเหมือนกัน หลายคนเลยโตมาแบบกังวลว่า ถ้าพูดถึงความสำเร็จของตัวเองมากไปจะโดนหมั่นไส้ ถ้ากล้าทำอะไรเกินเพื่อนจะโดนว่าเย่อหยิ่ง ถ้าแสดงความมั่นใจออกมาจะถูกเตือนว่าถ่อมตัวหน่อย สุดท้ายเราก็เลยลดเสียงในใจของตัวเอง เราซ่อนความกล้า เราถอนตัวจากโอกาส และแสร้งทำเป็นไม่เก่งทั้งที่ลึกๆเราทำได้มากกว่านั้น แต่คุณรู้ไหม คนที่ไม่กล้ายอมรับความสามารถของตัวเอง สุดท้ายจะไม่มีวันกล้าสร้างโอกาสให้ตัวเอง ถ่อมตัว ใช่ แต่มันต้องไม่ใช่ถ่อมตัวจนกลายเป็นการดูแคลนตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องพูดเสมอว่าฉันไม่เก่งอะไรหรอก ทั้งที่คุณรู้ว่าคุณฝึกฝนอย่างหนักมาหลายปี คุณไม่จำเป็นต้องบอกว่ามันแค่ฟลุก ทั้งที่คุณอดทนจนถึงวันสำเร็จ และคุณไม่จำเป็นต้องถอยหลังให้ใคร เพียงเพราะเขาพูดด้วยน้ำเสียงประชดประชัน เวลาเห็นคุณทำสิ่งที่เขาไม่กล้าทำ เพราะคำพูดจากคนที่กลัวความเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่มาตรวัดคุณค่าของคุณ โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่พร้อมจะดูแคลน โดยเฉพาะเมื่อคุณเริ่มพัฒนาตัวเอง เพราะยิ่งคุณพัฒนา เขายิ่งต้องเผชิญกับความจริงว่า เขาไม่เคยกล้าแม้แต่จะเริ่ม คุณไม่จำเป็นต้องดึงตัวเองลง เพียงเพื่อให้ใครรู้สึกสูงขึ้น คุณไม่ต้องหยุดพูดถึงความฝัน เพียงเพราะบางคนเลือกใช้ชีวิตแบบปลอดภัย และคุณไม่จำเป็นต้องลดทอนความสามารถ เพราะคนอื่นรู้สึกอึดอัดกับศักยภาพของคุณ หากคุณมีแสงในตัวเองจงเปล่งมันออกมา ไม่ใช่เพื่อโชว์ ไม่ใช่เพื่อเหนือใคร แต่เพื่อที่คุณจะได้มองเห็นทางของตัวเองชัดขึ้น และในแสงนั้นบางคนอาจได้รับแรงบันดาลใจ และบางคนอาจรู้สึกเจ็บตา แต่นั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องรับผิดชอบความรู้สึกเขา หน้าที่ของคุณคือกล้าที่จะเป็นตัวเอง โดยไม่ลดคุณค่าลงเพื่อทำให้ใครสบายใจ อย่าลืมว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนชอบ คุณเกิดมาเพื่อเรียนรู้เติบโตและเปล่งประกาย โดยไม่จำเป็นต้องรออนุญาตจากใคร ถ่อมตัวได้แต่ต้องยืนในจุดของตัวเองอย่างมั่นคง ไม่ใช่ยืนอย่างคนที่รู้สึกผิดกับการมีศักยภาพ เพราะคุณไม่ได้ทำผิดที่กล้าฝัน คุณแค่ทำผิดถ้าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นทำให้คุณเลิกเชื่อในตัวเอง ทุกวันนี้คนที่กล้าประสบความสำเร็จ มักจะต้องแลกมาด้วยการโดนเข้าใจผิด ถูกกล่าวหาว่าหยิ่ง เพียงเพราะเขาไม่ยอมลดระดับตัวเองลงไปให้ใครเหยียบ ถูกหาว่าอวดเก่ง เพียงเพราะเขาไม่กลัวที่จะโชว์ความสามารถ ถูกมองว่าทำตัวเหนือ เพียงเพราะเขากล้าตั้งเป้าหมายที่สูงกว่าคนรอบตัว แต่เขาเลือกที่จะก้าวต่อไป ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเขารู้ว่า ไม่มีใครในโลกนี้จะยอมรับความสำเร็จของเราได้ทั้งหมด โดยไม่รู้สึกสั่นไหวในใจตัวเอง คุณเองก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตให้ถูกใจทุกคน ไม่ต้องย่อตัวให้เข้ากรอบที่ใครวาดไว้ และไม่ต้องดับแสงตัวเองเพื่อให้ใครรู้สึกว่าตัวเองยังโอเค เพราะวันหนึ่งเมื่อคุณแก่ตัวลง สิ่งที่คุณจะเสียใจมากที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยทำผิด แต่คือสิ่งที่คุณไม่ได้กล้าทำ เพียงเพราะคุณกลัวว่าใครจะมองยังไง จงจำไว้ว่าถ่อมตัวได้แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณต้องเอาหัวใจไปซ่อน คุณอ่อนน้อมได้แต่คุณไม่จำเป็นต้องเลิกภูมิใจในตัวเอง คุณสุภาพได้แต่คุณไม่ต้องยอมให้ใครข้ามเส้นคุณค่า คุณกล้าลุกขึ้นได้โดยไม่ต้องรอให้ใครเรียกชื่อคุณ และคุณมีสิทธิ์เดินต่อ แม้ใครจะไม่เข้าใจเส้นทางของคุณ เพราะชีวิตนี้ ไม่มีรางวัลสำหรับคนที่ทำให้ทุกคนพอใจ มีแต่ความว่างเปล่าสำหรับคนที่ลืมคุณค่าของตัวเอง จงยืนขึ้นอย่างสง่างามแม้โลกจะไม่ยกย่องคุณ จงเดินไปอย่างมั่นใจแม้ทางข้างหน้าจะไร้เสียงปรบมือ จงรักตัวเองโดยไม่ลดค่าลงเพื่อให้ใครยอมรับ คุณคือคนเดียวในโลกนี้ ที่สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเชื่อตัวเองแค่ไหน และเมื่อคุณเลือกเชื่อในคุณค่าของตัวเองแล้ว โลกทั้งใบก็ไม่มีสิทธิ์ลดมันลงได้อีก อย่าให้คำพูดจากคนที่ไม่เคยเข้าใจทำให้คุณเลิกรักในตัวเอง อย่าให้เสียงจากคนที่ไม่เคยกล้า มาหยุดคุณไว้ที่จุดเริ่มต้น และอย่าให้การอยากเป็นที่รักทำให้คุณยอมเสียความเคารพตัวเองไปตลอดชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แค่เป็นคนที่ไม่ทรยศหัวใจตัวเองก็พอแล้ว และนั่นคือความกล้าที่แท้จริง กล้าที่จะถ่อมตัวโดยไม่ลดค่าตัวเองเพื่อใคร สวัสดีครับ